ทำตามสูตรนี้ ต้นพริกจะโตไว ใบจะสวย พร้อมที่จะติดดอกออกผลให้เราได้เก็บไปทาน แถมได้ทานพริก แบบปลอดสารพิษอีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเกษตร วันนี้แม่อ้อยพามาดูแลต้นพริก หลังจากสัปดาห์ที่แล้ว เราได้เด็ดยอดพริก วันนี้เขากำลังแตกกิ่งใหม่ แตกตาข้าง ใบก็กำลังเขียวงามเลยทีเดียว วันนี้แม่อ้อยก็จะมาทำสูตร เร่งราก เร่งการแตกตาข้าง เร่งใบของต้นพริก ทำให้เขาโตไว แข็งแรง พร้อมติดดอกออกผลให้เราได้เก็บไปทานไวๆ แม่อ้อยใช้ เครื่องดื่มชูกำลัง กาแฟสำเร็จรูป และกะปิ เตรียมน้ำเปล่าประมาณ สี่ ลิตร ใส่เครื่องดื่มชูกำลัง หนึ่งฝา กาแฟ หนึ่งซอง ใส่กะปิครึ่งช้อนแกง คนละลายกับน้ำอุ่น จะทำให้กะปิละลายง่ายขึ้น คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เสร็จแล้วนำไปราดรดต้นพริกให้ชุ่ม ใช้ไม่หมด สามารถนำไปราดรดพืชผักชนิดอื่นได้ด้วย เพราะสูตรนี้ใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะ เครื่องดื่มชูกำลัง มีวิตามินที่เป็นประโยชน์สำหรับพืชหลายชนิด ทำให้ต้นพริกแข็งแรง กะปิ มีสารไซโตไคนิน เป็นสารช่วยกระตุ้นการแบ่งเซลล์ โดยเฉพาะในส่วนของลำต้นและรากพืช ช่วยกระตุ้นการแตกตาข้าง การแตกกิ่งก้านสาขาของต้นพริก กาแฟมีไนโตรเจนและฟอสฟอรัส ที่เป็นแหล่งอาหารสำหรับพืช ช่วยสร้างความเป็นกรดให้แก่ดิน ช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้ดี กลิ่นของมันยังช่วยขับไล่แมลงได้อีกด้วย ทำตามสูตรนี้ ต้นพริกจะโตไว ใบจะสวย พร้อมที่จะติดดอกออกผลให้เราได้เก็บไปทานไวๆ แถมได้ทานพริก แบบปลอดสารพิษอีกด้วย ลองไปทำกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ